สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้เป็นวันดีนะคะเป็นวันที่ ดีนะคะเป็นสิริมงคลนะคะสำหรับวันนี้สาวดำก็ได้รับความเมตตาจาก องค์พ่อปู่ศรีสุโธนะคะที่ท่าน คือสาวดำเนี่ยจะได้อาราธนาท่านมาปลุกเสกวัตถุมงคลชิ้นสุดท้ายนะคะชิ้นสุดท้ายนี่หมายความว่าคือท่านไม่ทำอีกไม่มีอีกมีแต่สาวดำคนเดียวเท่านั้นนะคะเพื่อที่จะนำปัจจัยนั้น ไปร่วมสร้าง พระเจ้าใหญ่ องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะที่วัดถ้ำนาคานะคะแล้วก็ที่สวนธรรมค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นวัตถุมงคลนะคะแล้วก็ส่วน บูชา 999 บาททุกชิ้นค่ะทุกชิ้นเลยนะคะท่านใดอยากจะได้นะคะ ท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลทั้งหมดที่ท่านเห็นอยู่นี่นะคะเป็นจับโทนเป็นรูปพ่อปู่นะคะแล้วก็เป็น เหรียญของ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะพร้อมสร้อยนะคะ แล้วก็ตะกรุดนะคะตะกรุดเนี่ยนะคะก็มีเหลือเท่าที่ท่านเห็นเนี่ยนะคะซึ่งวันนี้แล้วก็กระเป๋าสะพายกระเป๋าสตังค์ นะคะก็หมายถึงว่าทุกอย่างเนี่ย999 บาทซึ่งวันนี้สาวดำก็ได้ขออาราธนาพ่อปู่นะคะมาสวดยัดเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนที่ได้บูชา ทุกอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะเอาไปไว้กราบไหว้บูชาหมดแล้วก็หมดเลยนะคะจะไม่มีอีกนะคะ สาวดำก็ขออาราธนา องค์บรมครูพ่อปู่ใหญ่นะคะองค์พ่อปู่ศรีสุทโธอนันตนาคราชได้เมตตาสวดยัดวัตถุมงคลเพื่อจะได้ ลูกศิษย์ลูกหาจะได้นำไปกราบไหว้บูชาด้วยเถิดค่ะสาธุสาธุสาธุจ้า
ก่อนที่ จะได้บรรจุวัตถุมงคลบรรจุพลังงานวาโยธาตุวาโยขันธ์ ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาที่สร้างถวายพ่อปู่ศรีสุทโธเพื่อนำรายได้ไป ผู้ก็ว่าถือเพื่อนำรายได้ไปสร้างพระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่าสันดอก เพื่อนำรายได้ไปซื้อบูชา รูปเหมือนองค์ปู่องค์ย่าเพิ่นว่า ของแท้ก็นั่งโจโคอยู่นี่แหละปลูกเสกอยู่นี่ เพื่ออาราธนาศิษย์สร้างถวาย ศิษย์สร้างถวายพ่อปู่อนุญาต แค่ครั้งนี้เป็นครั้งเดียวครั้งสุดท้าย หมดแล้วหมดเลยจะไม่มีอีกจะไม่มีการปลุกเสกอีกพ่อปู่ขอ ถือว่าพ่อปู่เมตตาสำหรับมนุษย์มาก พ่อปู่
ค่ะ
จะขอเพื่อบรรจุ ทุกสิ่งทุกอย่างที่กองเอเล่อยู่นี่แหละ ศิษย์สร้างถวายเพื่อมาให้พ่อปู่อัดให้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะอัดให้ ตามคำอาราธนา ดังที่พ่อปู่จะอาราธนาเพื่อสวดบรรจุให้เต็มเปี่ยม สำหรับผู้ที่ได้ไปห้อยไปแขน ก็ จะดีบ่วัตถุมงคลก็ดีถ้าเจ้าใจเราศรัทธา ใจเราศรัทธาห้อย วัตถุมงคลที่ได้ผ่านการพ่อปู่ปลุกเสกให้ รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้าย พ่อปู่
รุ่น
จะอนุเคราะห์ให้
รุ่นแรกพ่อปู่รุ่นแรกรุ่นสุดท้าย
รุ่นเดียวกับรุ่นสุดท้ายมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ เพื่ออนุเคราะห์ให้เพื่อสงเคราะห์ให้แก่
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นของต้อน ฝากให้สำหรับลูกศิษย์ลูกหา โอมสนโกโมมตาเสโรวะโบมาติเสนะโตโมมตนะโสนะโกบโกมตนะสยโกมานุปโตโรตินิกจนะกุเรจนะโมมนะ เฮสนโกโมโกมตนะสยโกโมโกมตนะโกมปตตุระจนะสีนังกระเจนะโกโมโกมตนะสยโมมนะ หาสินิกจโรโมโกมเตชิโยโกมาอุระโกตมะระสิเนตนะสิโยโมตมะระ โอมสินิโกสมตมนะสายะดะโกมะกะปสินิยโกโมตมะโวจมะโวตมะสนิยนะกะตสินิกามะนะโมนะสนิยนะกุเรจนะพุทธมนะกุเรจนะ ข้าพเจ้าขอนำทรัพย์สมบัติที่ขึ้นมา จากเกาะคำสะโนดเพื่อเอามาสลายลงคุณทรัพย์คุณเดชคุณเวทคุณมนต์คุณอัคราขอมไทยลาวทั้งหลายออมจอมอิทธิฤทธิ์ทั้งหลายจอมแห่งพระรามเทพวายุเทพวายุขันธ์ข้าพเจ้าขอน้อมอันที่กันอันที่เกียงไกรที่อันศักดิ์สิทธิ์ขอให้น้อมเป็นธรรมะคัมมะธรรมะบูชาของพระศาสดาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพเจ้าในนามองค์บรมครูพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่ฤาษี พ่อปู่ศรีสุโธอนันตนาคราชข้าพเจ้าขอนำองค์เทพองค์พรหมตั้งแต่ 84,000 พระธรรมขันธ์ลงมาสิงสถิตอยู่ในกายอยู่ในจิตดังนี้ข้าพเจ้าขอเทินอัญเชิญองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโน ผู้เกียงไกรผู้ปกครองเหล่าอสูรทั้งหลายข้าพเจ้าขอนำบ่วงบาทที่อันที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ใต้ผืนปฐพีข้าพเจ้าขอเรียกบ่วงบาท ที่เป็นบ่วงบาทที่ของเป็นองค์เหล่านาคนาคา ลงมาสลายลงในบ่วงบาทวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าได้เอาวางไว้นี้ลูกศิษย์ลูกหาได้เอาวางไว้นี้แล้วก็อะไรกระจอกกระจับทั้งหลายแหล่ที่ข้าพเจ้าได้จับได้บายก็ดีที่ข้าพเจ้าได้เข้ามาในกายมนุษย์ครั้งนี้ก็ดี ก็ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำพิธีการสวดยัดในวันนี้ขอให้ดุจดังแผ่นดินผู้ใดได้ใส่ได้สอยก็ดีก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีแต่เงินมีแต่ทองไหลเทเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเต็มเปี่ยมไปด้วยแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างนานานับประการผู้ใดนึกอยากได้อะไรนึกอยากได้ เงินก็ให้ได้เงินนึกอยากได้ทองก็ให้ได้ทองดังที่วาจาศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้าแม้แต่รูปร่างภาพถ่ายของรูปร่างที่เป็นร่างของข้าพเจ้าก็ดีก็ขอให้ประสิทธิขอให้พุทธพุทธภะกบันเตติโชมาโกปะโยววานุมาตามาสินิจาโรโกเรเสนิยาววะตามาตุริสนะนะ ฮาสินิโกมโรมาตาระชากาเชวัวชาวมาเตมาตุเรบาตุระมาตุริยารุวะนะมะสริยะเรมชามรุมเลเลฮาวเชมุโกมาตุนิยาวะโมตนะอุยินโมโนมาตาเสนิยาวะตุเรมาตารุยารุตระสริยะ ทั้งอะไรตะกอกตะกุดทั้งหลายแหล่ที่มนุษย์อุปโลกขึ้นมาใส่นี้ก็ดี ก็ขอให้เป็นตะกุดสมใจนึกอยากได้อะไรก็ขอให้ได้ดังที่หมุงดังที่ตั้งไว้ขอให้กันภัยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างตะกุดของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้สวดยัดในครั้งนี้ก็ขอให้ดุจดังแผ่นดินขอให้เต็มเปี่ยม มโน มโนมโน พลังทั้งหลายพลังทั้งหลายที่ข้าพเจ้ามีพลังแห่งอิทธิฤทธิ์ทั้งหลายจอมอิทธิฤทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้ามีข้าพเจ้าขอปลุกตบาชานญาณของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอปลูกลูกแก้วสารพัดนึกขึ้นมาจากผืนปฐพีเพื่อลงมาสลายลงในรูปของวัตถุมงคลต่างๆที่ลูกศิษย์ลูกหาสร้างถวายแก่ ข้าพเจ้าเพื่อเอาไปใส่คุณประสมบทขอเพื่อเอาไปใส่เอาไปสอยก็ขอให้มีโชคมีลาภ ไปจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองดังที่วาจาศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้าอุตโมโกมตนะสยโยโกมตมตยานุโกมตวิเชโกมตนะยานุกิจายุโตมุตมยะ อาสิยโกมตมตสยาโมโนมตนะสริยาหุตมโกมตนะสริยารุตนะโมโกมตนะสยานาคาสนโยโกมตอุเรนโกนสนโยนโยโกนยะฮาโมจุมยาเรโกจาโมโกสิยากาโวอุติยานุวิสิยาอาสิยโกสิยาโมโนมโตนะสิยานาอุเรจนะโมยามกุตมนะสิยานุมตนะสิยา วิสิจิโยปจุวะนะมกุติมานาติยานะอุยามุตมุสิยมอุยามาดาอุยามกุติมาริยาอุยามิอรมตุอาสิยูรุมาตุอาเชโจมาเชจาอุจมาตุมาตะยาริจายูรมาติยานุตะจาอาจินุกุเชมกุตจาเจจาจิโกมาตานะมตุยามตุตะยา รวยรวยรวย มนุษย์ชอบรวยรวยรวยผู้ใดได้แห่ได้ห้อยได้ขอให้รวยรวย ห้อยแล้วพ่อปู่จะขอบอกลูกศิษย์เนี่ยวัตถุมงคลทั้งหลาย วัตถุมงคลที่ศิษย์สร้างถวายพ่อปู่มอบให้แก่ลูกศิษย์เนี่ย สอนให้เป็นคนดีนะถ้าได้ไปใช้อย่าใช้ไปในทางที่ผิดนะวัตถุมงคลของพ่อปู่ รวยรวยรวยจับอย่างกับขังเบิดนั่นแหละ จับอย่างกับขังเบิดนั่นแหละ ยัดให้แล้วดีดีดีหมดทั้งนั้น ดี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  ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุสาธุสาธุจ้า ค่ะ FC ที่รักทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็ถือว่าวัน มีสิริมงคลที่สุดยอดเลยนะคะซึ่งสาวดำก็ นั่ง อยู่ตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันมีปิติขึ้นอย่างบอกไม่ถูกนะคะก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะคะที่ท่านได้ร่วม ทำบุญทำกุศลร่วมกันนะคะ ทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นนะคะองค์พ่อปู่ศรีสุโธอนันตนาคราชท่าน บอกให้ FC ทุกท่านได้ บูชาไป999 บาทนะคะ999 บาททุกชิ้นค่ะของก็มีอยู่เท่านี้นะคะซึ่งองค์พ่อปู่ท่านได้สวดยัดให้แล้วนะคะเป็นชิ้นแรกและชิ้นสุดท้ายนะคะตามที่พ่อปู่บอกนะคะ ก็ท่านก็ส่ง ท่าน add ไลน์เข้ามาที่หมายเลขบัญชีนี้นะคะที่เบอร์นี้นะคะท่านผู้ชม เบอร์080นะคะ228 1720นะคะ ท่านFC ทุกคนให้ add เบอร์มาที่เบอร์นี้นะคะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวสาวดำจะให้นะคะ พี่ชิโกะนะคะเขาชื่อพี่ชิโกะนะคะ FC ทุกท่าน นะคะเราก็ ค่ะสาวดำให้ท่านดูนะคะท่านก็แคปหน้าแคปไปเลยนะคะให้ท่าน add ไลน์มาที่เบอร์นี้ค่ะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้นะคะ ค่ะวัตถุมงคลทุกชิ้นเลยนะคะ999 บาทเนี่ยค่ะ นะคะเขา น้องชื่อพี่ชิโกะ เขาชื่อพี่ชิโกะนะคะให้ add ไลน์แคปให้ FC แคปไลน์นี้นะคะ add ทักไลน์นี้ไปค่ะแล้วก็จะสั่งวัตถุมงคลชิ้นไหนก็เอาชิ้นตามที่มีอยู่นี่นะคะ ค่ะ แคปหน้าแคปเบอร์ไว้เลยค่ะชื่อพี่ชิโกะนะคะ เบอร์พี่ชิโกะนะคะค่ะ ค่ะ ก็เป็นวัตถุมงคลชิ้น แรกชิ้นสุดท้ายของพ่อปู่ศรีสุโธอนันตนาคราชนะคะใครได้ไปกราบไว้กราบไหว้บูชาเราต้องมีความเชื่อและความศรัทธาด้วยนะคะทั้งหมดนี้ท่านได้สวดอายัดตั้งแต่ตอนเข้าพรรษา3 เดือนแล้วละค่ะ แต่นี่มันของมันเหลือก็ไม่เยอะนะคะสาวดำก็เลย ท่านก็เลย สาวดำก็เลยอาราธนาท่านสวดอายัดให้นะคะก็มีจับโทนนะคะจับโทนก็คือ999 บาททุกชิ้นเลยค่ะ999 บาทนะคะแอปไปเลยตามนี้นะคะในของก็มีอยู่เท่านี้นะคะตามนี้นะคะท่านผู้ชม ค่ะแต่รูปพ่อปู่รูปพ่อปู่มีอยู่ น่าจะประมาณ60 แผ่นนะคะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละแต่ว่าท้าวเวสสุวรรณก็เหลือเป็น100นะคะจับโทนก็ประมาณ100ค่ะแล้วก็ตะกรุด นะคะเอาเป็นว่าท่าน add ไลน์เบอร์นี้เข้ามานะคะทักเข้ามาค่ะส่งเงินมา999 บาทนะคะแล้วก็ส่ง เงินเข้าที่บัญชีเข้า ส่งได้เฉพาะบัญชี ของ สาวดำเท่านั้นนะคะ ห้ามส่งไปบัญชีอื่นนะคะ ค่ะแล้วก็ add ไลน์ของเบอร์น้องชิโกะนะคะทีนี้ก็หมายเลขบัญชีก็นี่แหละค่ะเดี๋ยวจะให้ท่านดูแล้วท่านแคปไว้นะคะ มาที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ 4220608141 นะคะ 4220608141 แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวสาวดำก็ในขณะที่พูดอยู่ก็กำลังหา ไลน์ไอ้ที่มันมี หมายเลข โทรศัพท์หมายเลขธนาคารจ้ะอ๋อ ก็หายากนะคะเพราะว่ามันเลื่อนหาอยู่นะคะท่านผู้ชม นะคะ ทำไมไม่มีเลยวันนี้ <laughs> ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ธนาคารกรุงไทย ใหม่นะคะ 4220608141 นะคะ ธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะคะ ภัทราพร รุ่งพรเทวี บูชา900บูชา999 บาทตามที่พ่อปู่บอกนะคะ ส่ง เงิน ส่ง สลิปมา ในไลน์ นะคะแล้วก็ส่ง ค่ะ นี่นะคะส่งที่อยู่พร้อมรหัสไปรษณีย์นะคะเข้ามาในไลน์ของหมายเลขนี้ละค่ะ 08 0802281720 นะคะ ท่านแคปไปเลยนะคะท่านผู้ชม เป็นชิ้นสุดท้าย จากพ่อปู่ศรีสุโธนาถนคราชนะคะเพื่อที่จะนำปัจจัยไปสร้างพระเจ้าใหญ่ องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์จ้า